บ่าวตีคนเดิมมาแล้วจ้า
สวัสดีครับ วันนี้มา Review การเปลี่ยนถ่านนาฬิกา ยี่ห้อ DNKY นะครับ ของแท้เรือนสแตนเลสของผู้หญิงเรือนเล็ก ๆ นะครับ DNKY แท้นะครับตัวนี้ดูจากเนื้อก็รู้แล้วฮะสแตนเลส steel แท้เลยครับ เดี๋ยวมา Review การเปลี่ยนถ่านนะครับ เรามาเปลี่ยนถ่าน DNKY กันเลยนะครับนาฬิกาแท้ตัวนี้นะครับเรือนสแตนเลสโดยขั้นตอนแรกก็คือ นาฬิกาตัวนี้ใช้ระบบงัดตั้งงัดนะครับงัดข้างๆนะครับใช้ใบมีดเหมือนเดิมนะครับ มาดูว่าเราจะงัดกันยังไง ก่อนอื่นเราหาร่องก่อนมันจะมีร่องงัดนะครับมันจะทำเหลื่อมออกมาเจอแล้วนะครับเนี่ย ร่องงัดก็ใบมีดของผมที่ทำขึ้นมาเองนะครับงัดเข้าไป เรียบร้อยครับพอแล้วฮะพี่ย่าเรียบร้อยครับ เนี่ยฮะเราก็มางัดดูนะครับเสร็จเรียบร้อยครับนาฬิกา DNKY ต่อไปเรามาเปลี่ยนถ่าน เราก็ต้องเอาตัวล็อกเครื่องออกก่อนนะครับ แล้วก็มาดูว่าถ่านใช้เบอร์อะไร ถ่านน่าจะใช้เบอร์ 521 นะครับใช้เบอร์ 521 แต่คุณลูกค้าเขาจะเปลี่ยนถ่านอย่างดีนะครับของเดิมที่ใช้มาเป็นถ่านญี่ปุ่นแม็กเซลนะครับอยู่ได้ ไม่ถึงปี คุณลูกค้าจะเอาถ่านเกือบ2 ปีต้องเป็นถ่านสวิตนะครับถ่านสวิต นะครับ เราก็หาถ่านสวิตมา ถ่านสวิตจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือถ่านสวิตยี่ห้อเรนาต้านะครับ จะอยู่ได้นานกว่านะครับตัวนี้เราก็ แกะ ออกมานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับถ่านเบอร์521ของสวิตยี่ห้อเรนาต้านะครับกดลงไป ตัวนี้เครื่องเล็กนิดเดียวนะครับต้องระวังอย่าไปโดนตัวเครื่องเวลากดนะครับกดอย่างเงี้ย แล้วเราก็ใส่ตัวล็อกถ่าน นะครับตัวล็อกถ่านก็จะมีตัวบังคับถ่านด้วยนะครับอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็ใส่เสร็จเราก็เป่าลมอีกสักนิดนึงเอาขี้ฝุ่นออกนะครับ แล้วก็ปิดฝาขวาจะมีร่องเม็ดมะยมนะดูดีๆนะครับมีร่องเม็ดมะยมใส่ให้ถูกด้านนะครับ กดตัวนี้ใช้กดมือนะครับกดมือ เรียบร้อยนะครับ ใช้ระบบกดมือไม่ต้องอัดเหมือนตัวก่อนหน้านี้นะครับที่เคยอัด กดมือเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็มาดู มาตั้งเข็มนะครับนาฬิกาตัวนี้เป็นระบบ2เข็มนะครับไม่มีเข็มวินะฮะมีแต่เข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะครับ เราก็มาตั้ง ตอนนี้ 13:49 น.นะครับ 49 นาทีตั้งตัวนี้เป็น ระบบ2เข็มนะครับไม่มีเข็มวิ เราก็ดูให้ดีกะเอานะครับ เสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนถ่านนาฬิกา DNKY แท้นะครับตัวนี้ต่อไปขั้นตอนการ เช็ดเครื่องล้างเครื่องให้ลูกค้านะครับก็เหมือนเดิมครับ ฉีดน้ำยา แล้วเราก็มาเช็ด เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับ เปลี่ยนถ่าน DNKY แท้ข้างในมีเพชรนะครับเรือนสเตนเลสเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆติดตามกดกระดิ่งกดติดตามถูกใจด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ